เมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมหลวงสรศักดิ์ชั้น สาม อาคารรัตนเทพสตรี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรกัญญาบาล อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี เป็นประธานในพิธีเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการ เพื่อพัฒนาศักยภาพผู้บริหารและครู ให้เป็นนวัตกรทางการศึกษา เพื่อพัฒนาสมรรถนะของผู้เรียน ตามรูปแบบ PTRU Model ซึ่งจัดโดยคณะครุศาสตร์ สำหรับการอบรมในครั้งนี้มีผู้บริหารและครูประจำการ ในพื้นที่จังหวัดลพบุรี สิงห์บุรี สระบุรี ชัยนาท และอ่างทอง เข้าร่วมการอบรมจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ คน โดยภายหลังเสร็จสิ้นการอบรม ผู้เข้ารับการอบรมจะเกิดการพัฒนาศักยภาพให้เป็นนวัตกรทางการศึกษา เพื่อการพัฒนาสมรรถนะของผู้เรียน ตามรูปแบบ PTRU Model และเกิดการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ เพื่อนำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน อันจะเป็นแนวทางในการพัฒนาประสิทธิภาพของงาน ของผู้บริหารและครูประจำการที่ดียิ่งขึ้น โดยมีอาจารย์ดรสัญชัยชูชีพ รองคณบดีฝ่ายวิชาการคณะครุศาสตร์และคณาจารย์คณะครุศาสตร์ เป็นวิทยากรการอบรม อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีได้กล่าวว่า ในฐานะที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี เป็นมหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น จึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง ในการเป็นส่วนหนึ่งที่จะร่วมกันในการพัฒนาศักยภาพผู้บริหารและครูประจำการ ซึ่งปัจจุบันการศึกษาได้มีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ตามกระแสของเทคโนโลยีดิจิทัล และบริบทของสังคม การพัฒนาครูให้มีสมรรถนะที่เหมาะสม จึงเป็นภารกิจสำคัญ เพื่อให้ครูสามารถออกแบบในการเรียนรู้ที่ตอบโจทย์ผู้เรียนได้อย่างแท้จริง โครงการนี้จึงถือเป็นเวทีสำคัญที่จะช่วยในการเสริมสร้างศักยภาพของผู้บริหารและครูให้ก้าวสู่การเป็นนวัตกรทางการศึกษา ที่พร้อมขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ตามแนวทาง PTRU Model ได้อย่างมีประสิทธิภาพสำหรับการอบรมในครั้งนี้กำหนดจัดขึ้นเป็นระยะเวลา สอง วัน คือในระหว่างวันที่ สิบห้า และ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในรูปแบบของการบรรยายและการแบ่งกลุ่มฝึกปฏิบัติการ